ครับขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุขุสุขคนนะครับเนาะตอนนี้ก็สิมาพามารีวิวอ่าทรงเศษผ้าวนนะครับผ้าเย็บวนหรือว่าอ่าเศษผ้าเช็ดเครื่องนะครับอ่าหัวผ้าเช็ดเครื่องเขาเอิ่น อ่าคือหัวผ้าเช็ดเครื่องเนี่ยก็คือจำนวนผ้าหรือ เอ สาม เอ สี่ นะครับ ผ้าวนเนี่ยก็คือผ้าเศษผ้าเนี่ยที่เขา อ่าตัดจากโต๊ะตัดมาแล้วก็มาเย็บเย็บวนนะครับอ่าถุงหนึ่ง ถุงหนึ่งมียี่สิบห้าโลครับอ่ายี่สิบห้าโลนี่มีจักชิ้น อยู่ประมาณสักอ่า ห้าร้อยชิ้นนะครับสี่ร้อยแปดสิบถึงห้าร้อยชิ้นนะครับอ่าถุงหนึ่งประมาณนั้นนะครับ อ่า โลหนึ่งก็อยู่ประมาณสักสิบเก้ายี่สิบชิ้นนะครับให้พ่อแม่พี่น้องดูนะครับเนาะอันนี้ก็จำนวนอ่าผ้าวนนี่ห้าร้อยโลครับ หัวผ้าเซ็ตเครื่องก็ห้าร้อยโลครับมือนี้เพิ่นสิมาเอาในอ่าประมาณอีกสักสองชั่วโมงละอ่าเพิ่นโทรมาบอกว่าเพิ่นสิมาเอาแล้วครับเพิ่นเดินทางมาจากเพชรบุรีเนาะครับเนาะอ่า โลหนึ่งกับสิบแปดบาทครับผ้าวนเนี่ยว่าจะได้โลหนึ่งหรือว่าเพื่อจะได้ตันหนึ่งเนี่ยก็ใช้เวลาหลายมื้ออยู่ครับกะ อ่าแม่บ้านเพิ่นก็เป็นคนเฮ็ดเนาะครับเนาะนี่ให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งเอาละกันครับให้กดไลค์กดแชร์นะครับเด้อสงสารอ่า ผู้เฒ่าเฮ็ดผ้าวนเนี่ยนะครับเด้ออ่ากดไลค์กดแชร์นะครับอ่า คลิปหน้าผมสิพารีวิวการเฮ็ดผ้าวนเย็บผ้าวนมันมันแบบใดครับแบบว่าอ่าคือเป็นประกอบอาชีพได้เลยครับแบบว่าอาชีพครอบครัวเนี่ยครับรายได้คือครอบครัวนี่ก็ได้อยู่แบบว่าแม่บ้านเพิ่นเฮ็ดเนี่ยเย็บผ้าเศษผ้าวนนี่ก็ได้อยู่อ่า ก็คือ ประมาณเดือนหนึงเนี่ยก็อ่า สองหมื่นบวกได้อยู่ครับคันเฮ็ดแบบว่าเฮ็ดแบบอดทนแน่น้อยนึงนะครับ นี่แหละก็รีวิวให้เบิ่งนะครับเด้อนี่ครับคันอดทนน้อยนึงก็ได้อยู่อ่าเดือนละตันตันกว่าๆเนี่ยแหละครับคันเย็บเย็บผ้าวนนะต้องอดทนนะครับการเฮ็ดผ้าวนนี่มันบ่แม่นว่าเฮ็ดง่ายๆแบบว่าเอาชิ้นเล็กๆมาประกบกันก็เย็บนะครับ เพิ่นสิมีอันนั้น อ่าลูกค้ามารับถึงบ้านครับเพิ่นให้กิโลละสิบแปดบาทครับนี่ก็ก็คือ เพิ่นก็มาเอาทุกเดือนครับคันมีก็โทรไปเลยเพิ่นก็มาเอานะครับนี่ล่ะ ผ้าวนเซ็ตเครื่องครับอ่าเป็นอ่า อ่าธุรกิจครอบครัวได้เลยครับนี่อันพ่อแม่พี่น้องคนใดหรือว่า เอฟ ซี คนไหนสนใจก็เออเบิ่งมือหลังผมสิรีวิวการเฮ็ดผ้าวนการเย็บการแพ็คทุกสิ่งทุกอย่างให้เบิ่งนะครับเนาะมื้อนี้ก็ให้เบิ่ง อ่าคนที่เพิ่นสิมาเอาก่อนนะครับแบบว่านี่ก็คืออ่าตัวนี้ก็คือหัวผ้าเซ็ตเครื่องครับหัวผ้าเซ็ตเครื่องนี่ก็คือหนึ่งถุงหนึ่งยี่สิบห้าโลครับ ถุงหนึ่งยี่สิบห้าโลกับโลสิบแปดบาทตัวนี้เขาบ่ได้เฮ็ดหยังครับคือเขาซื้อเศษผ้ามาแล้วก็อ่า คัดเอาชิ้นใหญ่เก็บเก็บเก็บไว้ก็คือเป็นกำไรของเฮาครับเฮาบ่ต้องไปเฮ็ดหยังนะครับอันนี้ผ้าวนนี่ก็คือมันก็เฮ็ดยากแน่น้อยนึงถ้าคนบ่อดทนนี่ก็คือเฮ็ดบ่ได้นะครับนี่เพิ่นก็อดทนนะแต่ว่าแม่บ้านเพิ่นเฮ็ดคนเดียวนะครับแต่เพิ่นได้อยู่เดือนหนึ่งตันกว่านะครับบวกลบก็สองหมื่นบวกนี่แหละครับเพิ่นก็ได้อยู่เพิ่นก็ว่าใครก็เฮ็ดงานอยู่บ่ได้เป็นลูกน้องผู้ใดนะครับก็บ่ได้ว่าอ่านี่แหละครับพี่น้องก็ดูเอานะครับนี่แหละครับก็คือ การวิถีครอบครัวเนี่ยนะครับ เบิ่งเอานะครับ นี่ก็คือเข้ากับพระสีให้มันงามนะครับนี่ถุงหนึ่งก็มียี่สิบห้าโล ร้อยโลก็มีสี่ถุงนะครับ เบิ่งเอานี่ครับ เบิ่งนอนี่เราเมื่อหลังผมสิมารีวิวให้การ เย็บวนให้เบิ่งนะครับนอนี่แหละพ่อแม่พี่น้องกับเบิ่งเอานี่แหละกว่าจะได้มาเป็นผ้าวนเนี่ยมันมันมันยากเลยครับ เศษผ้านี่คือเศษผ้าไม้นะครับที่เขาตัดตัดออกจากโต๊ะตัดที่เขาตัดออกจากเป็นเศษเสื่อที่เขาเย็บทรงโรงงานนะครับนี่นี่นะครับแล้วก็เขาก็เอามามาแยกชิ้นใหญ่ก็ไว้ ทรงเลยนะครับนี่ทรงเลยนะ ทรงเป็นเอ่อเป็นหัวผ้าเศษเครื่องกระไดโลทอกระเป๋าวนละแล้วแต่ขันเป็นห้องขายย่อยห้องขายโลละยี่สิบห้าบาทจังสี่กันขายย่อยร้อยอ่าถุงหนึ่งกับประมาณห้าหกร้อยจังสี่กันห้องขายย่อยแต่ว่าตัวนี้เพิ่นมีเท่าไรเพิ่นเอาเบิร์ดครับมานั้นงานเพิ่นมาเอาเบิร์ดเลยครับนี่นี่นี่เพิ่นก็บ่ต้องอ่า อ่าเฮาบ่ต้องไปส่งถึงทีนะครับแบบเพิ่นเพิ่นมาเอาเองนะครับนี่นี่แหละครับให้ อันนั้น เอฟ ซี คนไหนต้องการหรือว่าอยากเรียนรู้การเย็บผ้าวนแบบครอบครัวนะครับอ่า กดติดตามได้เลยครับเด้อผมเดี๋ยวอันรีวิวการทำตั้งแต่ขั้นเบื้องต้นจนถึงขั้นสุดท้ายการแพ็คการหยังเลยครับนี่ครับถุงหนึ่งกะยี่สิบห้าโลครับตอนนี้เพิ่นกะส่งอยู่ อ่าโลสิบแปดบาทนี่กะอันนั้นผ้าวนอยู่ห้าร้อยหัวผ้าก็อยู่ประมาณห้าร้อยครับเดือนหนึ่งกะอ่าสองเทื่อนี่แหละครับแต่ก็มีพวกลูกค้าขาย่อยมาเอากะเทื่อละถุงสองถุงนะครับเดือนหนึ่งกะมีอยู่แบบว่า แบบนั้นก็มาเอาตลอดนะครับเนาะให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งเอาละกันนะครับนะก็ คลิปนี้ขอจบไปเพียงแค่นี้ก่อนเนาะครับเนาะคลิปหน้าก็พอกันไหมเนาะ ฝากกดติดตามนะครับเด้อฝากกดไลค์กดแชร์นะครับคลิปหน้าก็พอกันไหมนะครับ